สวัสดีค่ะ วันนี้หิมะตก คงเป็นหิมะสุดท้ายของปีนี้ ก็เลยออกมาเก็บภาพ เอามาแบ่งปันให้ เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆได้ดูกัน เดี๋ยวจะพยายามเก็บ ภาพให้ได้เยอะที่สุดจะได้ภาพสวยๆ แต่หนาวมากเลย ช่วงหิมะตกอุณหภูมิจะไม่ต่ำมาก อุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง 32 ถึง 34 องศาฟาเรนไฮต์ ก็ประมาณ 0 ถึง 1 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิในบ้านก็จะประมาณ 78 ถึง 80 องศาฟาเรนไฮต์ หน้าหนาวถึงไม่ค่อยจะอยากออกไปไหน อยู่บ้านอุ่นสบายกว่า 10 นาทีหิมะจะเริ่มจับตาม ใบไม้ต้นไม้แล้ว ขาวไปหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้หิมะก็หยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆบ้านว่า บริเวณรอบๆบ้านเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งซ้ายของบ้านก็จะเป็นป่าธรรมชาติ ซึ่งเราจะเข้าไปตัดฟืนอยู่บ่อยๆ บริเวณนี้จะมีสัตว์ป่าโผล่มาให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะ จะมีกวาง ไก่งวง สุนัขจิ้งจอก ไคโยตี้ พอสซัม แรคคูน สกังค์ กระต่าย กระถิกกระรอก และนกป่าต่างๆ คลิปนี้เราตั้งใจไม่ใส่เพลงในช่วงเดินชมรอบๆบ้าน เพราะอยากให้ได้ยินเสียงของธรรมชาติ เดินจากขอบป่ามาก็จะเป็นแปลงผัก ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไร เพราะผักตายหมดแล้ว ใกล้จะได้เวลาทำความสะอาดแล้วก็เตรียมปลูกขึ้นมาใหม่ บริเวณนี้ปีที่แล้วเราปลูกกะเพราโหระพาใบแมงลัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหลือใช้จากปีที่แล้ว ที่เห็นลิบๆบนเนินนั่นเป็นบ้านแม่ ถัดจากบ้านแม่ไปก็เป็นบ้านพี่ชายตะไม้ ไม่ห่างจากบ้านเรามากนัก บ้านเราถ้าดูจากด้านหน้าจะเห็นเป็นสองชั้น แต่ถ้ามองจากด้านหลังจะเห็นเป็นชั้นเดียว เพราะว่าชั้นล่างถูกฝังอยู่ใต้ดิน ถึงบ้านจะอยู่ใกล้กัน แต่ก็ไม่ได้ไปมาหาสู่ด้วยกันบ่อยนัก จะพบกันก็จะเป็นช่วงเทศกาลหรือไม่ก็เป็นวันหยุด ด้านหลังบ้านของพี่ชายก็จะเป็นฟาร์มวัวของเพื่อนบ้าน จากทางเดินตรงนี้ขึ้นไปก็จะเป็นถนนหลักของชุมชน ฝั่งตรงข้ามถนนก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง แต่เรายังไม่เคยเห็นเจ้าของนะ ถนนโล่งมาก ไม่ค่อยมีใครขับรถผ่าน เสียงหมาจากบ้านพี่ชาย เลี้ยงไว้ 3-4 ตัว ไม่มีใครเลยบริเวณนี้ <laughs> ถนนนี้ของเรา อยู่ได้ไม่มีรถวิ่งผ่าน มีแต่ครอบครัวเราแล้วก็มีเพื่อนบ้าน ห่างๆนิดหน่อยที่จะใช้ถนนเส้นนี้ วิ่งเล่นได้สบายเลย ดูบริเวณด้านนอกแล้ว ตอนนี้กลับบ้านดีกว่า จากถนนจะเห็นบ้านอยู่ข้างล่าง บางครั้งจะมีกวางมาอยู่บริเวณนี้ 7-8 ตัวก็มี ดอกไม้เริ่มออกดอกแล้ว ดูหิมะคลุมรังนกทั้งรังเลย ต้นไม้พวกนี้ถ้าใหญ่ได้ขนาดแล้วก็สามารถติดต่อบริษัทที่เขารับซื้อไม้ให้มาตัดได้ คุ้นๆไหม อันนี้เป็นห้องน้ำของคนสมัยโบราณ ปัจจุบันเขาเก็บไว้เหมือนเป็นของสะสม ดูจากหลังบ้านจะเห็นเป็นชั้นเดียวอย่างที่บอกไปแล้ว ถ้าใครดูคลิปเตรียมตัวรับหน้าหนาวจะเห็นว่าบริเวณนี้มีฟืนเต็ม ต้น Easter lily นี่สู้หนาวจริงๆ พอถึงช่วงเวลาที่ใกล้จะสปริงก็จะแทงยอดออกมาตลอด เกิดเองทุกปีไม่ต้องปลูก สำหรับการพาชมรอบๆบ้านก็คงจะแค่นี้ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำไอ้อาหารให้กับนก เพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่แต่นกออกมาแล้ว จะได้ช่วยให้นกมีอาหารกินบ้าง เดี๋ยวไปชวนตะไม้ทำ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
Oh, the plants. Yeah, you can put Take them all down. You ever put food in these?
No, bring outside.
Thank you.